พี่น้อง เดี๋ยวสาวน้อยพามาเก็บเห็ดอีกแล้วมื้อนี้นะ เบิ่งแน่ แต่เป็นเห็ดปวกไก่น้อยเด้อจ้า เห็ดปวกไก่น้อยก็หมกแซ่บกินแซ่บคือกัน มาเบิ่ง มาเบิ่ง เดี๋ยวสาวน้อยเอาให้เบิ่งเด้อจ้า ฤดูกาลเพิ่นคักเด้ มื้อวานมื้อก่อนได้เห็ดปวกใหญ่ มื้อนี้เห็ดปวกไก่น้อย เบิ่งแน่พุ้นนะ เบิ่งสาวน้อยเอาให้เบิ่งเด้อจ้าพุ้น ป้า เป็นแผขาวๆ พุ้นแม่นหมดเด้นั่นนะ พุ้น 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 ป้า เบิ่ง เดี๋ยวสาวน้อยสิเก็บซะก่อนเด้อ หลายกะด้อพุ้นนะ โอ้ย ตาย น้องๆ เด้อ เก็บเด้อว่าพุ้นนะ ออนซอนเด้นะ เห็ดปวกไก่น้อย หน้านี้เห็ดออกหลาย ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้เนาะกินพุ้นนะ เฮ็ดได้สิเก็บหมดบัดนี้นะ สิบ่ได้อันโทรเอิ้นหมู่มาเก็บนำบ่นี่นะ เพิ่นสิสนใจอยู่บ่ เพิ่นได้เห็ดปวกใหญ่แล้วก็ได้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เอาก่อน เอาก่อน นะ เป็นตาม่วน เป็นตามันแท้ๆ เด้ เก็บนี่ โอ้ย หยุมเอา หยุมเอาเลยพุ้นน่ะ มันบ่เปื้อนเนาะ มันบ่เปื้อนปานใดพุ้นน่ะ เฮาก็หยุมเอาโลดจ้ะนี่ นี่ นะ นี่ หลายคัก ทางนี้ก็เก็บพอทางนี้เบิ่ง แม่ <laughs> พุ้นน่ะ เอ้ย เฮ็ดได้สิเก็บหมดอันนี้นะ <laughs> ช่างไทยเก็บเอาเลยพุ้นน่ะ
ใส่อย่างเดียวครับ
ออนซอนคักกะด้อพุ้นน่ะ ปวกไก่น้อยกับปวกไก่น้อยเด้อ
เออ โอ้ย
น้ำน้อย น้ำ ป้า พุ้นมาพี้เบิ่งแน่ ป้า เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ บ่ได้เหยียบพี้ ใส่ทางหลัง
ข้างหลังก็เต็มอยู่
ป้า พุ้นน่ะ นี่ก็เต็ม พี้ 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 พี่น้อง ป้า เฮ็ดได้สิเก็บหมดนี่นะ พุ้น โอ้ย อันนี้นะเป็นโพนปวก
ไปเรื่อยๆ ครับ ตอนแรกก็โคกอยู่ป่าเนี่ย มันก็มานั่งไปนั่งมาก็แปลนพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันเป็นโพนเนาะ
นั่งอยู่นี่
เป็นโพนปวก ก็เลยเห็ดปวกออกอยู่นี่ อู้ย บ่ได้พ้อเห็ดใหญ่คือเพิ่นก็เห็ดปวกน้อยก็พุ้นเด้อ
มีอยู่เด้อพี่น้อง
พุ้นน่ะ เห็ดปวกใหญ่ก็มีอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ออก อู้ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่นะ นี่ นี่ นี่
เอาอีกเห็ดปวกใหญ่ พุ้นน่ะ ไปน้อยมันเลยกัน โอ้ เอาไปเฮ็ดส้มครับ เห็ดปวกไก่น้อยนี่ ถ้าน้องแกงบ่เบิดก็ไปหมก ไปเฮ็ดส้ม เฮ็ดส้มเก็บไว้กิน แซ่บส้มส้มเห็ดปวกไก่น้อยนะ
ขาวๆ
ไปเคยกินกันแล้ว
อันนี้ อู้ย ผู้ปีศาจตีนแล้วสิเมื่อยอันนี้นะ เฮาตัดไปพร้อมแล้วเด้อเฮานะ <laughs> ทุ่งนาบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้มื้อนี้นะ
เราเฮ็ดส้มไว้ขาย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศดีแดดบ่ฮ้อน เฮาก็มาเก็บเห็ด หาเลาะป่าเลาะทุ่งคือเก่าเลย มาพ้อหมู่เห็ดปวกแล้วบัดนี้
เอาไปต้องเก็บพี่น้อง แล้ว เบิ่งแน่จุ่มนั่นน่ะ
ป้า จุ่มใน มึงเนี่ย
โพนน่ะ
ไปมึงดู
ในโพนนู่นน่ะ
พุ่นน่ะ
เห็นมันน่ะ พี่ มันได้เก็บน่ะ
ป้า พุ่นน่ะ ขาวกากซากอยู่ โพดเด้นะ
เห็นที่อ่อน
แถวนั้นแหละ แถว
เออ อ่อนซอนกระโดดเนี่ย
แถวนั้นแหละ
ป้า เดี๋ยวสิไปหาต่ออีก